เชิญท่านสุทินฮะ
ขอเรียนท่านประธานครับกระผมสุทินคลังแสง สมาชิกรัฐสภาจากมหาสารคามพรรคเพื่อไทยครับ ต่อกรณีที่ท่านประธานวิปรัฐบาลหารือ แล้วก็มี ความคิด ที่จะอยากจะเลื่อน จริงๆก็เคารพ ความเห็นของท่านนะฮะท่านก็มีเหตุผลที่ดี นั่นก็หมายความว่าเรื่องของสุขภาพ ส่วนตัวเราและสังคมด้วย อันนี้ก็น่าคำนึงถึง แต่สิ่งหนึ่งต้องคำนึงถึงก็คือ ภารกิจของพวกเรา แล้วก็ความคาดหวังของสังคมด้วย ว่าพรบแล้วก็วาระที่จะมีขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย สังคมจับตา เราก็เห็นความสำคัญเราก็ได้เฝ้าติดตามแล้วก็ได้เฝ้ามาตลอดจนถึงวันนี้ที่ท่านประธานนัด ทุกคนก็ตั้งใจจะมา สังคมก็รอคอย แต่เมื่อมันเกิดเหตุก็ยอมรับว่าโควิด แต่ว่าถ้าเมื่อสมาชิก ไม่น้อยที่ตั้งใจจะมาทำงานเกินครึ่ง ซึ่งก็ครบองค์ ก็ไม่มีเหตุใดที่เราจะอ้างกับสังคมว่าเราจะไม่ประชุมนั่นแหละ ทีนี้ก็เลยอยากจะฝากเรียนท่านประธานได้คิดแล้วถ้าหากจะมีการเสนอยติใดๆก็แล้วแต่ ให้ได้คำนึงว่าประชาชนเขาจะเข้าใจเจตนาที่เราบริสุทธิ์จริงหรือเปล่า ดีไม่ดีเขาอาจจะเคลือบแคลงว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวหรือเปล่าก็ยุ่งเลย เช่นเราจะไปอ้างโควิดแล้วเราก็ได้ดึงวาระนี้ออกไปเนี่ยอันนี้ก็ต้องคำนึงด้วย ผมเองเห็นว่าเมื่อครบองค์แล้วควรเดินหน้าต่อ นะถ้าพิจารณาไปแล้ว สมาชิกอยู่ไม่ครบจริงๆมันเป็นปัญหาในการที่จะต้องลงมติจริงๆเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตามความเป็นจริงตอนนั้นจึงอยากจะเดินหน้าประชุมต่อครับขอบคุณครับ
ครับ